ามาดูนะครับผมช็อตเด็ดช็อตนี้นะครับสองนักบันเหนะครับน้องนัดกับผู้หมวดนะครับผมวางตรงกลางนะครับลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับผมนี่ตอสนาย ลุ้นกันนะครับทางนู้นนะครับผู้หมวดนะครับผมสรรยค์กำลังช่วยนะครับเป๊ะจังนะครับอล,อลาอลาแน่นอนนะครับของเทอ่พี่น้องอละอลของเทเลยเนี่ยครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับคนอะไรวนัวนวันฟังอัด คนอะไรวันดูครับวันฟางครับผมฟางก้อนเลยผู้หมวดบอกว่าปลามันจะเข้ามากินฟางว่าไงเอ้าหมวดบอกว่าสมัยเราจะหลุมตัวไปเสแล้วปลาจะเข้ามากินฟางเราไม่น่าเชื่อสวรรค์ยันเลยโอ้บัตมุ้ยเอ้าก็ดีนะครับกระเดิน นี่เดิเสด็จดินเอากระดีกระเดินมองให้วันตะล่นแกมาวันนี้นี่หมดไปวันเอาไรสั่งเอาดูงครับอย่าเศร้าดูก่อนทางนู้นก็น้องนัดนะครับผมออีก่านะครับขี้ชนตึกตักตึกตักนะครับผู้หมวดบอกว่าอื้อฮู้ฮะฮู้ะฮู้ะอยู่ไม่อยู่นะครับนะครับทางตะนุ่นก็ น้องนัดนะครับผมเออนน่นครับไปแล้วโอ้ปลาหนีหลายตัวเลยนะครับผมนัไปแล้วนะครับามาลุ้นตรงนี้ต่อนะครับผมไปไหนไปชนไอ้นมที่ถูกนะครับหมดโดนแล้วนะครับผมลายฉลาดลนมผมให้บอลมามุมนี้หมดไปวันไรขึ้นข้างบน ยงยังยลยเอาเองอ่าดูครับอยู่นะครับอยู่ในนี้แหละสาถูอยู่ตัวนึงแตะมันวิงมาทันทีคืนมาวันฟางแท่งฟางอัดก้อนนะครับผมยกกลับบ้านไปเลยครับฟางนี่ครับผม